อ่าเรื่องนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ <coughs> แน่นอนเมื่ออยู่กันหลายๆคนเนาะมีสังคม ครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ หรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน มีการ ทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ หนักที่สุดก็คือการทะเลาะวิวาทนะครับ หรือว่าการทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะวันนี้เรามาดูว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการ แก้ไขปัญหาพวกนี้ยังไงเนาะ นะครับ เมื่อมีการไม่พอใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ การแก้ปัญหา ตอนนั้นเลยเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าปัญหามันจะได้ไม่บานปลายนะไปถึงขั้นการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย <coughs> นะครับ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คืออารมณ์ในขณะนั้น นะครับ ต้องใจเย็น นะครับ ไม่อารมณ์ร้อน หงุดหงิด เกรี้ยวกราดนะครับ
ยิงแม่ง
ติว
ครับผม
เงียบเลย
ครับผม
การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ความขัดแย้งก็คือ ความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน จนทำไปสู่การโต้เถียงกัน นะครับ การที่ มีความคิดเห็น มีเหตุผลที่ไม่ตรงกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ดีนะ ถ้าแลกเปลี่ยนกันอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากมายเลย นะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ย
เจอ ยิงแม่ง
คนเรานะครับ ไปยึดติดกับความคิดหรือเหตุผลตัวเองเป็นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> หลายครั้งเนี่ย เวลามีความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งพยายามที่จะให้ความคิดของตัวเองเนี่ยถูกต้องและให้คนอื่นยอมรับโดยที่ไม่รับฟังความคิดเห็นใดๆของคนอื่นเลย นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าได้แลกเปลี่ยนกันอย่างถูกต้องเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้นำความรู้เหตุผล ต่างๆ ของเพื่อนเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ <coughs> คราวนี้ ที่มันเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คืออารมณ์ อารมณ์เนาะ ทะเลาะกันจากจุดจุดหนึ่ง พอมีอารมณ์ โกรธอารมณ์โมโห อารมณ์เกรี้ยวกราดกันทั้งคู่ติว
เอาปืนยิง พกปืนปากกามายิงแม่ง
ติว นะครับ ก็อารมณ์ร้อนทั้งคู่แน่นอนมัน มันจะไปเข้าไปสู่ การทะเลาะเบาะแว้งนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งใจเย็น อธิบาย ฝั่งหนึ่งใจร้อนแน่นอนว่า
คนอยู่
สถานการณ์มันอาจจะดีขึ้น
พออีกคนอยู่ในห้องแอร์
หรือถ้าอารมณ์เย็นทั้งคู่ ไม่มีใครใจร้อน อันนี้ก็ยิ่งดีเลย เกิดประโยชน์เลยล่ะ ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ
ต้องไปอยู่ในห้องแอร์อารมณ์จะได้เย็น
หรือว่าในครอบครัวก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องปรับความเข้าใจกันเนาะ การที่ไม่พูดคุยกันเลย หรือว่าการที่ อืม ทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินเนี่ย มันก็ไม่เข้าใจกันสักที <coughs> นะครับ การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ เมื่อเป็นมีปัญหาเนี่ย ควรจะปรับความเข้าใจกัน ถ้าอีกคนนึงอารมณ์ร้อน อีกคนนึงก็ต้องใจเย็นอธิบาย ถ้าอารมณ์ร้อนทั้งคู่เนี่ย มันอาจจะไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าทำร้ายร่างกายนะครับ
คน
การทำร้ายร่างกายกัน การทะเลาะวิวาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะ ผิดกฎหมายโดยตรงเลย การทำร้ายร่างกาย
แต่ผมชอบ
เตียว พูดไม่รู้เรื่องเนี่ย แหมหน้ามันอยู่ใกล้ๆนะ
พกปืนยิงแม่งหมดเลย
สาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนนะครับ ก็คือ ทุกคนเคยผ่านทุกคนเคยผ่านแล้ว
ไม่ ใจไม่ตรงกันครับ
เหตุการณ์พวกนี้ มันก็มีหลายกรณี อ่ะ สองคน
ขัดแย้งกันครับ
สองคนเล่นกัน เล่นกันปกติ
เปิดกันครับ
ติว ติวครูบอกให้ปิดไมค์ก่อน พูดรู้เรื่องไหม
รู้ครับ
ฮะ
รู้ครับ
รบกวนคนอื่นเขาอะนะครับ สองคนเล่นกัน เนาะ เล่นกันปกตินี่แหละ คราวนี้เล่นกันไปเล่นกันมาเริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้พอไปกระทบกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกเจ็บ ก็เกิดความโกรธโมโห ก็ไปเอาคืน คราวนี้เกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับ แล้วก็ไปฟ้องครู ฟ้องครูเสร็จ ถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ครูก็จะตัดสินเลยว่าผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเล่นกันเอง แล้วก็ทะเลาะกันเอง ก็ต้องลงโทษทั้งสองฝ่าย อีกกรณี อีกคนนั่งอยู่เฉยๆ ยืนอยู่เฉยๆ อีกคนนึงเอาเท้าไปถีบ
โคเกินเบอร์เกินเบอร์
นะครับ ถีบเสร็จ โมโห
เปิดกันครับ
อ่ะทะเลาะกัน วิวาทกัน ปึ๊บ แน่นอนเลย ฝั่งที่ไปถีบเขาก่อนเนี่ย มีความผิด อีกคนไม่ผิด ไปอยู่เขาเฉยๆอีกคนนึงมาแกล้ง
แต่เป็นผมผมป้องกันตัวนะครู
มาแกล้งเสร็จ ทะเลาะวิวาทกัน แน่นอนเลยคนที่ไปแกล้งก่อนเนี่ยมีความผิดนะครับ นะ <coughs> คราวนี้ มีคำถาม ถ้า ตัวเรา เอาจากประสบการณ์นักเรียนโดยตรงก็ได้ทุกคนน่าจะมีแน่นอนเนาะ ถ้าตัวเราอยู่ในเหตุการณ์มีทั้งหมดสามคน เล่นกัน แต่เพื่อนอีกสองคนเล่นเล่นกันอยู่อีกเพื่อนอีกสองคนมันทะเลาะวิวาทกัน เราเป็นคนกลาง เราเป็นคนกลางนะครับ เราจะทำยังไง เอา
ลุมครับลุมลุมสองหนึ่งครับ
ประสบการณ์ตรงๆเนาะ ประสบการณ์ตรงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะถามนะครับ อ่ะ เปิดไมค์ใครจะตอบ เอาสาระนะ
โอ้สาระหา
ติว
หนีค่ะ
ติวตอบกันเลย
สาระหาไม่ได้ครับ
ติวตอบกันเลย เอาสาระ
อ่าหยิบมีดคนละเล่มครู
ติวเอาดีๆ
เออมันครูก็เดินไปห้ามครู
ห้ามได้ปะ
ไม่ได้ก็มีดคนละเล่มครูมัดมือแทงเลย
ติว ตอบดีๆ เดี๋ยว
ก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมครูฟ้องครูไงเรียกครู
แล้วจะมีการเข้าข้างไหม
มี
เข้าข้างใคร คนที่สนิท
ใครตึงสุดก็เข้าข้างคนนั้นนะครู
ฮะ
ใครตึงสุดก็เข้าข้างคนนั้นแหละ
อ้าว มันก็ไม่เป็นกลางสิอย่างงี้
อ่างั้นงั้นก็ก็ไม่ต้องเข้าข้างไงครูทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวฟ้องครู
ครับบอก
แล้วถ้าสนิทกับอีกคนนึงมากกว่า
บอกมันต่อย
อีกคนนึงไม่สนิทอ่ะ จะเข้าข้างไหม
ปล่อยแม่งดิครูมันนัวกันเองอ่ะผมไม่รู้
<laughs>
สาระมันหาไม่ได้หรอกครูมันหาจากผมเนี่ยสาระครู
โอ้ย ติวปิดไมค์ดิ
บอกเลย เปิดทุกคนนะตอนเนี้ย
ติวปิดไมค์ อ้าว ใครจะตอบอีกลูก เปิดกล้องเปิดไมค์ อู อูตอบว่าไง
มัด
เข้าไปห้ามครับ
ติว เอาอูตอบมาลูก
เข้าไปห้ามครับ
เข้าไปห้าม เข้าไปห้ามหรือเข้าไปช่วยอีกคนนึง
ไปช่วยครับเพราะเพื่อนผมโดนผมยอมไม่ได้
ติว เอาผู้หญิงบ้าง เอาใครตอบลูก เขาฟ้าง
ไอ้ตังค์กูชอบมีเรื่องกับคนอื่น
ติวปิดไมค์
เขาอยากมีมวยอะครูไอ้ตังค์อะยานาทิพย์อะ
ติว
ที่ตาลีเขาบอกว่าเดินหนีค่ะ
อ่ะ
เพื่อนต่อยกันเดินหนี
ผู้หญิงตอบมั้งลูก
เออโดนกระทืบโดนไล่ตามบอกมึง
ติว
เอา
บอกไม่ให้พูดคำหยาบยัง
ครู ผมไม่พูดคำหยาบก็ได้
ฟังไหมเนี่ย ฮะ
ครับ ผมไม่พูดคำหยาบก็ได้
เดี๋ยว ก็ฟ้าง
ไอ้ตังเนี่ยครูไอ้ตังชอบมีเรื่อง
ติว
เออ
เขาฟ้างลูก
ไอ้บ้าไม่มีใครนะ
ผู้หญิงเงียบกันหมดเลยน้องเกลน้องเกลครับ
ฟางออกไปแล้วครับครู
เอาเหรอ
ใช่ออกไปอ้าวยังยัง
อ่ามีใครจะตอบอีกลูก
ไอ้ฟางไม่ไม่มันพังครูตอบไม่ได้
มีใครตอบอีกครับ เขาฟ้างขอบคุณเลย
ครูลองถามยาทิพย์ดิไอ้ไอ้ไอ้ยาทิพย์ตอบได้แน่ครูลองถามดิ
ติวมีแต่คนให้เงียบเนี่ย ก็บอกว่าให้เงียบก่อนมันก่อกวน
ครูลองถามไอ้ตัง ผมเพิ่งคึกผมคึกอยู่เพิ่งไปเติมมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ มันเห่าแล้วนะ
ผมเพิ่งไปเติมมา
แหม เอางั้นต่อเลยแล้วกัน <coughs> เล่นกันโดยใช้ความรุนแรงนะครับ ก็คือเล่นเล่นกันแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้ก็พบเห็นได้บ่อยเนาะ ถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งให้ได้รับความอับอายนะครับ บางคนชอบแกล้งเพื่อนเนาะทุกวัน แกล้งจนน่าเบื่อ ก่อกวนทุกอย่าง นะครับ นะ แบบเนี้ย นักเรียนฟังนะ ถ้าเจอแบบนี้ ก็ต้องลงโทษทางสังคมนอกจากบอกครูแล้วต้องลงโทษทางสังคมลงโทษยังไง
พาไปอยู่เรือนจำบางขวางครับ
ถ้ามี คนที่ชอบแกล้งเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย แกล้งคนนั้นคนนี้น่าเบื่อพวกนี้ นักเรียน เราจะต้องช่วยกันนะครับ ไม่สนใจไม่คุยไม่เล่นด้วยกับคนคนนั้นอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการลงโทษทางสังคมจนกว่าเขาจะรู้ตัว แล้วก็ปรับปรุงตัว นะครับ ถ้ายังไม่รู้ตัวอีกก็เกินเยียวยาละ นะ
โปรดเปิด
อันนี้เขาเรียกว่าการลงโทษทางสังคมนะครับลงโทษกันเอง
ผมอยากเป็น
โดยนักเรียน การแก้ปัญหาความรุนแรงโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ ก็คือการยอมรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ควบคุมสติอารมณ์นะครับ ไม่ให้เกิดอารมณ์รุนแรงเนาะ แล้วก็พูดคุยกันดีๆนะครับ คนผิดก็ขอโทษ คนไม่ผิดก็ให้อภัย แต่บางเรื่องมันก็ให้อภัยไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่รุนแรงนะครับ ทำร้ายร่างกายกันจนเกิดการบาดเจ็บเนี่ย
ครับผม
บางทีมันให้อภัยกันไม่ได้เนาะ บางทีอ่าคุณพ่อคุณแม่เขามาเอาเรื่อง อย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่อีกนะครับ
เลือดเลือดก็ต้องล้างด้วยเลือดดิครู
และวิธีการพูดเนี่ย มันก็ต้องพูด ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นเนี่ย พูดด้วยคำพูดที่ดีนะครับ สุภาพ เข้าใจกันนะครับ ไม่ไปยั่วยุอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่ด่าทอ มันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ ใครผิดก็ขอโทษซะ คนไม่ผิดก็ให้อภัย แต่คราวนี้ก็ต้องดูด้วย บางสิ่งบางอย่างมันรุนแรงเกินไป มันให้อภัยไม่ได้นะครับ มันก็ต้องไปอีกกระบวนการหนึ่งเนาะ ที่คุณพ่อคุณแม่เขามาเอาเรื่อง มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปนะครับ ส่วนการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ หัวหน้าก็ไม่ใช้อำนาจมากเกินไปเนาะ
โหไม่เหลือครับ
ใช้คน เขาเรียกว่าให้คนทำงานให้เหมาะสมกับงานนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันความสามารถนะครับ มีความยุติธรรมเนาะ
ผม
แล้วก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนาะ ไม่ใช่เราเอาความคิดเห็นของเราคนเดียว แล้วให้คนอื่นเขาทำตามอย่างนี้ บางทีเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง <coughs> นะครับ การให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ให้อภัยกันรับฟังกันนะครับ สิ่งบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ <coughs> พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ
ครูต่องครับใครเดินผ่านอะครูจะกินเนี่ย
ติว ใช้อำนาจแก้ไขปัญหาโดยไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะครับ ใช้อำนาจตัวเองไม่รับฟังเลยแน่นอนนะครับ ปัญหามันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ใช้กำลังในการตัดสินนะครับ เช่นเกิดการทะเลาะวิวาทกันเนี่ย บางคนที่เป็นคนตัดสินเนี่ยก็คือไม่รับฟังเหตุผลหรือว่าไม่รู้ไม่อยากรู้หรอกว่าใครผิดใครถูกลงโทษทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นการดูไม่ยุติธรรมเพราะว่าอาจจะมีคนผิดก่อนเนาะ การไม่ได้พูดคุยกันงอนกัน ไม่พูดคุยกันเลย ก็ไม่เข้าใจกันสักทีนะครับ หรือ ใช้คำพูดที่หยาบคายเนาะ ทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ขอโทษไม่อะไร รู้ว่าตัวเองผิดก็ไม่ขอโทษ ไม่สนใจ อันนี้ก็จำให้ปัญหาไม่จบสักทีเนาะ อ่ะ คราวนี้งานแคปหน้าจอไว้ <coughs> ให้นักเรียน
ไหนอะครู นะครับ
เขียนแผนผังแสดงวิธีปฏิบัติตนที่เหมาะสมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข
โอ้โห
เป็น mind mapping นะครับ วิธีปฏิบัติตนที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข
ครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอเลยฮะ
ครูไม่ได้แชร์หน้าจอค่ะ
ครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอเลยนะ
เอาจริงปะเนี่ย
ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
จริง
จริงจังครับจริงจังไม่จริงโจ้จริงจังครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วสอนไม่ต้องเยอะแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครูครูพูดผมเข้าใจแล้วก็คือถ้าไม่เข้าใจก็ต้องเปิดจบ
อ่ะ ตายตาย โอ้ ชีวิต <coughs> แล้วทำไมไม่บอก
ก็ผมนึกว่าครูจะนั่ง
ติวทีเรื่องนี้ทำไมพูด
หนูก็คิดว่าครูเขาพูดลอยๆอ่ะ
อธิบายอย่างเดียว
ฮะ ติว
ผมผม
ก็นึกว่าครูพูดเฉยๆอ่ะ
ผมนึกว่าครูนั่งอธิบายอย่างเดียวผมก็เลยเออนั่งฟังเพราะผมก็เข้าใจอยู่นะครูว่าคือคือมันจบมันยากก็ต้องเปิด
เอาเห็นงานไหม <coughs>
เห็นครับ
เออ แคปไว้ลูก
เลือดมันก็ต้องล้างด้วยเลือดอะครูจริงๆแล้วอะ
ติว แล้วทำไมเรื่องสำคัญสำคัญทำไมไม่พูด อยากรู้
อ้าวโอ้คือคือผมผิดใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ผิด ผิดเลย
โอ้ยสุดยอดเลยเว้ยโอ้ครูเอ้ยก็ผมก็เห็นครูพูดอย่างเดียวผมก็เออมันก็เข้าใจมันก็ไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องดูอะไรเรื่องเนี้ยผมก็เลยครูพูดก็เลยเออครูพูด
อ่าใครคิดว่าติวผิด พิมพ์คอมเมนต์มา
กูโดนละ กูโดนอีกแล้ว
ติว
ว้าย
ใครคิดว่าติวผิดพิมพ์คอมเมนต์มาครับ ครูจะดูความคิดเห็นส่วนใหญ่
อย่ากูขอกูขออย่าอย่าอย่ากูไม่ผิดนะโอ้โอ้
พิมพ์มาเลย ก็มันพูดอยู่คนเดียวไง แต่ว่าว่าเวลาเรื่องอย่างเงี้ยทำไมไม่พูด
เรื่องสำคัญ
แทนที่จะให้คำพูดมันมีประโยชน์
โอ้ ผมผิดใช่ไหมเนี่ยก็คือผมเห็นเอาฟังเหตุผลผมก่อนที่ผมไม่บอกเพราะผมไม่รู้คือตอนแรกครูมาครูนั่งฟังตั้งแต่ต้นอ่ะครูไม่ได้แชร์ไม่ได้พูดว่าเออมีสไลด์ให้ดูครูบอกว่าครูจะบอกเราครูจะให้ดูครูบอกว่าดูสไลด์นี่นะครับเออผมก็จะรู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นแต่ครูไม่ได้บอกไงก็ผมก็ผิดอยู่ดีอ่ะโอ้อะไรวะขึ้นศาล
ผิด อ่ะ ผิด
เอ้ยถามให้อูดิหมด
อ่ะแคปไว้ยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วครับเก็บแล้วเต็มประตูแม่
อันนี้แคปหมดยังลูก
กลับแล้วค่ะ
แคปหมดแล้วนะ อ่ะ
เขียนแค่ห้าข้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สาม ห้าข้อครับครับผม
มันมีอยู่ตั้งใจเลี้ยงสือเนี่ย แล้วก็ใส่อีกสี่หรือจะใส่เองห้าเลยก็ได้
โอ้โห เกินเกิ
<coughs> ไม่ได้ยากเลย
น
ติว
ยาก อะไรครับ อะไรอีกครับ
ทีอย่างเงี้ย แทนที่จะพูด ไม่พูดไปพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
โอ้ ผมผิดอีกแล้ว
ฮะ
ผมผิดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงเรียนวันไหนอีก
วัน วันอาทิตย์ครับ
โม
ก็ วันไปวันเสาร์ครับแต่ว่าผมไม่ไปละผมโดนแน่ๆผมเลยไม่ไปละ
ทำไม
ไปผมก็โดนดิครู
ก็โดนไง
อยู่ไม่ได้แต่ครูผมไม่ไปแล้วไอคิวมันก็ไม่ไปคิวมันกักตัว คิวมันติดโรคเออมาเป็นอะไรไม่รู้
ติว ปิดไมค์ดิ ให้คนอื่นพูดบ้างอ่ะใครมีคำถามไหมลูก น้องเกล
ถามดิ
ติว วาวา
วีวี
วา วาวาลูก
วีวี
น้องเกล ไม่ถามอะไรเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับตั้งใจเรียนครับเลยเข้าใจ
มันไม่มีอะไรให้งงอะครูที่ทะเลาะเบาะแว้งก็แค่เข้าไปห้ามไม่งั้นก็ นั่นแหละที่เหมือนที่ครูบอก
ดูคอมเมนต์หน่อยดิ อืม
เรื่องภาษาเอเลี่ยน
โหมีแต่คนโทษติวเว้ยเฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย เหงากันได้ไงวะ
อยากไปเล่นเกมละคัช
ครับก็ผิดผิดโอ้ยโง่ชิบหาย
ติว
เขาจะมีครั้งเรื่องของเขา
ก็ผิดผิดจริงๆอะครู
ติวปิดไมค์
ครับ เอ้า เอ้างงนะ
คลัชเป็นภาษาวัยรุ่น
เลอะเทอะ
ติวปิดไมค์ดิ
สมัยพ่อขุนรามนะครู
ปิดไมค์ก่อน
วัยรุ่น
เอาใครมีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะ มีไหมอ่าอ่าว่ามาลูก <laughs> ไม่เห็นถามเลย
สงสัยตีจะพิมพ์สอเสือนะเดี๋ยวพิมพ์ว่า
เออเวิร์กเวิร์ก คิดเอาเอง
เขาฟางไปไหนเนี่ย <coughs> ติว
อะไรครู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพูดไม่ฟังใช่ไหม
ผมยังพิมพ์ไม่จบเลยครูลองอ่านก่อนมันมันไม่ใช่ยอยักษ์มันเป็นบอใบไม้
ฮะ ฮะ
เออควบม้าใครรู้ว่ารู้รู้ได้ไงอ่ะ
ติวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถ้าเจอนะชุดใหญ่นะ
เตโลว้า
ชุดใหญ่นะ
เตโล
แม่ให้ด้วยนะชุดใหญ่นะ
เตโล อีเตโลด้วยไป
ชุดใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดใหญ่นะ
กูบิดหน้าอกมันจะเขียวมันจะบิดอยู่แล้วครูเอ้
ชุดใหญ่นะแม่ให้ด้วยนะ
ย หน้าอกกูเขียวอย่าง
อ่ะไปลูก แค่นี้แหละ
บายครับบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊าย
ครูต่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูต่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ